ค่ะขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมแฟนคลับแฟนช่องพ่อแม่พี่น้องพี่ปานาอาทุกทุกท่านเด้อค่ะโอปอพารวยค่ะ สิพาไปตามตัวเลขแนวทาง ของสายพญานาคเนาะค่ะก่อนที่จะเข้าไปฟังแนวทางกะไปสวดมนต์กันก่อนจะเข้าเนาะค่ะค่ะเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ทางช่อง ทางช่องเสนอไว้เป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะทุกแนวทางมีความเสี่ยงด้วยค่ะ ค่ะไปฟังเลขลับสายพญานาคเพิ่นส่งมาแล้วเด้อค่ะพี่น้องสิได้เข้าไปฟังพร้อมกัน
ไปทูป
ก่อนอื่นมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพระเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็จุดธูปจุดเทียนบอกปู่บอกย่าก่อนเนาะค่ะ ไหว้ปู่ไหว้ย่าเนาะค่ะมื้อนี้เป็นวันพระใหญ่บ่แม่นบ่ค่ะ
ไม่ไม่วันพระแปดค่ำครับพ่อไป
แปดค่ำบ่ค่ะ
สาม
หลังจากสวดมนต์แล้วเนาะค่ะก็สิจุดธูป ไหว้ปู่ไหว้ย่าก่อน สิเว้าเรื่อง เลขสายพญานาคให้ฟังค่ะ
สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ ทุติยมปีกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ ตติยมปีกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ ตติยมปีกายวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิเมตัญจะมหาลาโภปิโยนาคคันธปริตัง กายวาจาจิตตังอหังวันทานางพญากินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิทุติยมปีกายวาจาจิตตังอหังวันทา นางพญากินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิ ตติยมปีกายวาจาจิตตังอหังวันทา นางพญาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูชิมิเมตัญจะมหาลาโภปิโยนาคคันธปริตังสาธุสาธุสาธุ
ค่ะมื้อนี้พ่อไหวก็มีโอกาสได้มาไหว้ปู่ไหว้ย่าเนาะค่ะเนาะ ก่อนที่จะไปฟังเลขสายนาคมื้อนี้เป็นวันพระพอดีค่ะ
อ๋อ สาธุสาธุ <clears throat>
ครับ
ครับสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับเบิก
สวัสดีค่
เบิกทรัพย์
<coughs> ครับเบิกทรัพย์นาคีนะครับเนาะมื้อนี้ได้มีโอกาสมาฟังเลขลับสายพญานาคเพิ่นส่งมาติ
ะ ค่ะ ค่ะ งวดที่แล้วหลุดค่ะพี่น้อง
อืมเออโอ้หลุดโอ้เนาะ
ค่ะงวดที่แล้วหลุด แต่ว่าเข้ามาสองหลายงวดแล้วเนาะค่ะแต่ว่าออกกล้องน่ะเข้าสองงวดแล้ว
อืม อืม อ๋อเข้าสองงวดแล้ว
มาหลุดงวดบ่หัน งวดนี้ก็เลยแก้ตัวจักงวดเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
อืม อืม อาเอาแก้ตัวนะครับเนาะเป็น
ก็ ผู้ใหญ่ใจดีก็ส่งเลขสายพญานาคมาให้เลขลับสายนาคค่ะ
ครับ
เพิ่นว่างวดนี้คันบ่เข้าสิเซาปล่อยแล้วว่าซั่นค่ะ
โอ้อ๋อเพิ่น
ก็มีเข้ามีหลุดเนาะ เข้ามาสองสามงวดแล้วเนาะค่ะ
อ๋อเป็นทางของธรรมดาครับของธรรมดาอืม
ก็ขออภัยเด้อบางหันมันหลุดค่ะท่านผู้ชม งวดนี้เพิ่นก็ส่งมาแล้วนะคะ
อืม
สำหรับเลขลับสายนาคค่ะ เพิ่นก็เป็นร่างทรงเป็นผู้นับถือพญานาคค่ะ แต่เพิ่นก็ส่งตัวเลขให้แอดมินให้มาเว้าเอา
อืม อ๋อ
ก็คือเพิ่นก็ส่งมากับเขาของเพิ่นมาตั้งแต่ออกกล้องนี่ก็สองงวดนะคะ แต่ว่าหลังไมค์นี่เข้ามาตลอดเนาะค่ะ
อื ม
เข้ามาตลอด
อืม
มื้อนี้ก็เป็นวันพระพอดีค่ะ
แม่น
เพิ่นก็
แปดค่ำมื้อนี้
คิดน้อยคิดใหญ่อยู่เพิ่นว่าบ่หันมันหลุดสิให้อยู่บ่เพิ่นว่าเนาะ
อืม อืม
เพิ่นมันหลุดเพิ่นก็บ่กล้าให้
อืม
ก็เลยว่าเอางวดนี้ก็ทางช่องก็ขอแก้มือจักงวดเด้อหรือว่าขอขอจักงวดหรือว่าถ้าเกิดมันหลุดก็จั่งเซาปล่อยก็ได้ก็เลยบอกเพิ่นน่ะค่ะพ่อไหว
เออ อ๋อเออๆ
ค่ะก็เลย เพิ่นก็เลยส่งมาให้ค่ะงวดนี้ถ้าบ่เข้าเซาปล่อยค่ะพี่น้อง
อืม อ๋อที่ที่จริงแล้วเพิ่นสิบ่ส่งมาแล้วเพิ่นว่า
ค่ะ
ครับ
สิ
มันหลุดอะค่ะ
อ่ามันหลุดเพิ่นเลยว่าสิบ่อยากให้นั่นก็เลยบัดทางช่องก็เลยขอร้องให้ว่าให้แก้ตัวอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
ค่ะ แม่น เพิ่น ค่ะเพราะ
ครับผม
อ๋อครับ
ว่าเพิ่นก็เพิ่งหลุดเป็นครั้งแรกอะค่ะ
เออๆแม่นๆอา
ก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ ให้โอกาสกันก็ฟังเบิ่งอีกรอบหนึ่งค่ะฟังอีกจักรอบหนึ่งชอบก็จั่งตามบ่มักก็ผ่านก็
อาๆมัน ครับ เออมัน อืม
เสนอไว้เป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คือทางช่องนี้ก็บ่ได้ว่าจะยุยงส่งเสริมในการเล่นการพนันเนาะค่ะเนาะ
อืม แม่น
ค่ะ คือว่าแต่ละอาจารย์แต่ละท่านเพิ่นปล่อยออกมาเพิ่นก็อยากให้ถูกค่ะ
เออๆ
ก็ส่วนมันสิออกตัวใดมันก็แล้วแต่ทางกองสลากเพิ่นสิหมุน
ครับ แม่นบ่มีคนรู้เนาะอืม
เราก็ มีส่วนร่วมเนาะค่ะสนับสนุนรัฐบาลค่ะ
ครับ
ดึงลอตเตอรี่เท่านั้นเนาะค่ะสำหรับคนที่ชอบเด้อค่ะเด้อ
อืม ครับ ครับ
คนที่บ่เคยเล่นบ่มักเล่นก็บ่ต้องเล่นเนาะค่ะ
อืมแม่นแล้วครับ
สำหรับผู้ที่แบบว่าชอบเสี่ยงโชคมักดึงลอตเตอรี่อยู่แล้วนะคะ
อืม อืม
ก็เป็นแนวทางเบิ่งเนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นก็อีกงวดหนึ่งเนาะค่ะ ว่าเลขลับสายนาคสิมาบ่นะคะ
อืมครับ
งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ ค่ะ เด่นมาตัวเด่นเด้อค่ะ สองตัวบนล่างมาได้ทั้งบนทั้งล่างกลับพร้อมนะคะ
อืม อืม
ก็จะมี สี่หก แปดแปดค่ะ หกห้า สี่ศูนย์ สามเจ็ด เจ็ดหนึ่งค่ะ เตรียมสมุดปากกาจดไว้เด้อค่ะ แล้วก็สามตัวบนค่ะ อันนี้เพิ่นจะเน้นมาเลขบนเนาะค่ะเพราะว่า
อ๋อ มันเป็นสามตัว
ส่วนมากค่ะสำหรับผู้ใดมักจะดึงลงล่างหรือว่าตัดเลนสองตัวก็แล้วแต่ดุลพินิจเนาะค่ะเพิ่นให้มาสามตัวนี้สิเป็นหน้าลอตเตอรี่หรือว่าจะเป็นท้ายลอตเตอรี่ก็ได้ค่ะ
อืม อืมครับๆ อืม มีโอกาสเป็น เป็น เป็นไปได้เบิดเนาะ
แม่นค่ะ หกหนึ่งห้า
หกหนึ่งห้า
หกแปดสี่ค่ะ
หกแปดสี่
ศูนย์แปดหก ค่ะ
ศูนย์แปดหก อ่ะ เอฟ ซี ก็แคปหน้าจอจดไว้เด้อครับเด้อ
ค่ะแต่ว่า
เอฟ ซี ครับ
ค่ะ
แคปหน้าจอก็จดไว้นะครับเนาะ
ชัดบ่ค่ะ
อ่า
เห็นบ่เห็นบ่ค่ะ
ชัดเจนอ่าชัดเจน
เห็นครับเห็นครับชัดอยู่ครับ
ชัดเจน อ่า
พอดีบ่
ครับผม
อืม
อ่า เห็นครับผมเห็น
อ่าส่ำนั้นละพอดีแล้วนะครับเนาะอันนี้คือเลขลับสายพญานาคนะครับเนาะ
เห็นครับเห็น
ค่ะ
ครับ
อ่า ที่เข้ามาหลายงวดแล้ว เอ่อ แต่ว่ามีงวดที่แล้วนี่คือพลาดไป
หลุดค่ะงวดที่แล้วหลุด
ครับเพิ่งเพิ่งพลาดครับผม
อ่าเพิ่งพลาดเนาะครับเนาะแล้วบัดนี้เพิ่นก็ว่าสิบ่ส่งมา
ครับ
แต่ว่าทางช่องเราทางทีมงานก็เลยขอร้องว่า
ค่ะ
ครับขอ
ขออีกจักเทื่อแหน่ อ่า
ขออีก
เบิ่งอีกจักรอบเนาะ
อ่าเป็นการแก้ตัวเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ
ค่ะเป็นการแก้ตัว
อืม อ่า ทางทีมงานทางช่องนี่ก็ อ่า อยากให้ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ มีโชคมีลาภกันเบิดทุกคนนั่นล่ะ
ครับผม
อืม แต่ว่ามันก็เพิ่นว่าสองตีนยังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้งนะครับเนาะ
ค่ะ
นับประสาอิหยังกับคนเดินดินกับเราเพิ่นว่าก็สิมีโอกาสพลาดเบิดทุกคนเนาะครับเด้อ
ค่ะ
แนวทางมีเข้ามีหลุดครับผม
เออ ครับ แนวทางนี่ก็มีเข้ามีหลุดตลอดนะครับเนาะ
ค่ะเลือกเอา
ครับ
อืม
ตามใจเรามักก็ได้เนาะค่ะ
ครับอืม
สามตัวก็ตัดสองตัวนำเด้อค่ะ
เคยได้ยินเพิ่นเว้าให้ฟังบ่ว่า อ่า เลขทั้ง สาม สี่ ชุดมานี่ ห้า หก เนาะ หก ชุด อ่า
ค่ะ
เพิ่นเคยเว้าให้ฟังบ่ว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใด แต่ที่ไปที่มามีบ่เพิ่นว่า อืม
ก็บ่รู้ว่าเพิ่นเอาแบบใดเนาะ
อืม
อาจสิเป็นเลขมักหรือว่าเลขสูตรก็ได้
อ๋อ
ค่ะ เพิ่นให้มาแบบนี้อะค่ะ
อืม ๆ เพิ่นก็บ่ได้บอกเราว่าเป็น
เรา
บ่ค่ะ
มาจั่งใด
เพิ่นส่งตัวเลขมาให้โลดจั่งซี้นะ
เรา
อ๋อครับ
ค่ะ
ก็เอาแบบนี้เลย
เออๆอ๋อ
คือเพิ่นสิซื้อมาจั่งซี้จั่งซี้นะ เพิ่นก็ส่งให้ก็จดตามเพิ่นบอกอะค่ะ
ครับ
อืม ตามที่เคย เอ่อ ส่งมาให้เบิกทรัพย์นี่ เพิ่นเคยอธิบายจักเที่ยบ่ว่าเป็นมาจั่งใดของ
บาง ก็มีบางครั้งค่ะที่เป็นเลขหลุดนะคะเลขหลุดเพิ่นได้ข่าวมา
อืม อ๋อ
เพิ่นก็เอามาเป็นเลขลับ เพิ่นก็เอามาลงให้เราหั้นนะ
อ๋อ อ๋ออือ
ค่ะส่วนมากก็
ๆ
อ่า เลขหลุดเนาะ เพิ่นก็บ่อยากเว้าหลายค่ะ
อืม แม่นๆ
ส่วนมากจะเป็นเลขหลุด
ครับ
เพิ่นได้ข่าวมา
เออ
ก็บ่รู้ว่าเพิ่นได้ข่าวมาแต่ไสล่ะพี่น้อง
เออ เพิ่นอาจสิรู้มาจากทางในในแหน่จักหน่อย
ค่ะ
หรือว่าอาจสิรู้มาจากทางนอกนอกแหน่จักหน่อย
ค่ะ ก็สิในๆพู้นล่ะค่ะ แม่นเพิ่นเว้าหลายบ่ได้
อืม อืม เพิ่นเว้าก็บ่ได้เนาะครับเนาะเราก็บ่
<laughs> เพิ่นเว้าค่ะ
เราก็สิไป อั่นแปลของเพิ่นก็บ่ได้
แล้วก็บ่ออกกล้องพร้อม
อืม
เออ เพิ่นว่าย้านยามบ่ถูกย้านเพิ่นให้ว่าซั้น
อืม เออ
<laughs> เพิ่นก็เลย
<chuckles>
อั่น เอา คันมันหลุดงวดนี้เพิ่นก็สิเซาปล่อยอะค่ะ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ เอาฟังเบิ่งเด้อค่ะ
อืม
พิจารณาเป็นแนวทาง ทางช่องก็
อืม
เป็นสื่อกลางเนาะค่ะ
ครับผม
ครับผม
พี่น้องค่ะ
ครับอืม ๆ ครับ
อ๋อมีก็มีสี่หกแปดแปดหกห้า
ครับ
สี่ศูนย์สามเจ็ดและเจ็ดหนึ่งนะครับเนาะ
ครับอ่า
ค่ะมัก
อันนี้
ส่วนสามตัว
ตัวใด
คือล่างล่างเป็นล่างบนเป็นบน
ครับ ครับ อันนี้คือส่วนบนก็เป็น
นะครับ
หกหนึ่งห้า หกแปดสี่ ศูนย์แปดหก ก็ตัดเล่นได้ครับว่าสองตัวได้ อ่าสิเป็นล่างเป็นบนเพิ่นว่าเป็นได้เบิดแม่นบ่
ครับ พิจารณาดู
ค่ะ
อ่าพิจารณาเบิ่งเป็นได้ทั้งล่างทั้งบนเนาะครับ
นะฮะ
เลขหกก็เป็นเลขเก้าได้เด้อค่ะ
เนาะ โอ้ หกก็เป็นเก้าแม่นอยู่ครับ เอาหัวขึ้นก็เป็นเก้าหัวลงก็เป็นหกนะครับเนาะ
อืม
ตีลังกากลับไปกลับมา แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นว่าแปดนี่เป็นสามได้แม่นบ่
ก็ส่วนมากเพิ่นบ่ค่อยเน้นแปดเขาสิเน้นแต่หกกับเก้านี่ล่ะ
อ๋อเพิ่น อ๋อ
ค่ะ เน้นหกกับเก้านี่ล่ะ
เพิ่นเน้นหกกับเก้าเพิ่นบ่เน้นแปดเนาะอืม
ค่ะส่วนเลขสองตัวนี้สิเป็นท้ายลอตเตอรี่ค่ะ บนล่างก็ได้ค่ะ
อืม
สองตัวท้าย
อ๋อครับ ส่วนสามตัวนี้เป็นทั้งได้ได้ทั้งเลขหน้าเลขหลัง
เลขท้ายค่ะ เลขหน้าเลขท้ายเลขหมุนสี่เทื่อ
อ่า เลขหน้าเลขท้ายอืมครับอืมๆ
ค่ะ ถ้าเราซื้อเลขท้ายบ่ได้ก็ไปซื้อเลขหน้าเลขหมุนสี่เทื่อจั่งซี้ก็ได้
เป็นไปได้ อืม แม่นๆเอา
ครับ
ค่ะ
อานี่ก็คือเป็นตัวเลขมาจากเลขลับพญานาค
สายพญานาค
ค่ะเลขลับสายนาค
สายพญานาค
สาย
หลุด
เนาะครับเนาะ
นาค
ไปครั้งหนึ่งค่ะ
เออๆสายนาคเนาะครับเนาะ
หลุดหลุดครั้งหนึ่ง
อ่าหลุดครั้งหนึ่ง
ค่ะครั้งนี้ก็นำไว้เป็นแนวทางเท่านั้นเด้อค่ะ ชอบก็จั่งตามบ่มักก็ผ่านค่ะ
หลุดงวดที่แปดนะครับ
โอ้เป็นงวดที่แปดที่หลุด
ค่ะแม่น
ใช่
ก่อนหน้านี้เข้าตลอด
อ๋อ
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นบ่ได้ให้ออกกล้องนะ
เข้ามาเจ็ดงวดติด
อ๋อ
ครับ
อือๆๆ
ค่ะ เพิ่นซื้อพอแล้วเพิ่นก็เลยมาออกกล้องอยู่สองงวดก็เข้าเดะค่ะ
อืม ครับ
ครับ
เข้าทั้งสองงวด แล้วก็มีงวดที่สามหลุด
อืม อืมครับ
ที่ออกกล้องนะคะ
อ่าที่ออกที่ออกจากช่องเรามา
ครับ
แม่นค่ะ
นี่อาๆอืม
อันนี้คืองวดที่สี่ที่ออกกล้อง
อืมแต่ว่าพอไหวก็เพิ่งได้ทำมื้อนี้เป็นเอ่อคลิปที่สอง
ค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็เพิ่งหลุดเนาะ หลุดว่างหั้นแหม
อืม
มันก็เข้ามาหลายงวดแล้วคือว่าหั้นล่ะ
อืม เออแม่นอีหลีล่ะ
ค่ะมันก็สิมีหลุดแหน่ค่ะ
แม่นเป็นของของธรรมดา
เอ้าได้แล้วบ่ค่ะ
อืม อาแม่นอา
ครับผม
ค่ะ เอา
อ่ะ
อ่าขอขอบบุญขอบคุณ
ครับขอ
ค่ะ
เบิกทรัพย์หลาย
ขอบคุณ
ขอบคุณ
เด้อครับเด้
เบิกทรัพย์
หลายๆ
อสวัสดี
ครับผม
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เป็นแนวทางเด้อพี่น้อง
ครับ ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของสายพญานาคนะครับเนาะครับถ้าชอบแนวทางของสายพญานาคก็สามารถแคปหน้าจอไว้นะครับเนาะถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับงวดเมื่อกี้ก็หลุดนะครับผมงวดนี้ตามต่อใหม่นะครับเนาะถ้าไม่เข้างวดนี้จะเลิกปล่อยว่างั้นนะครับเนาะครับเอาขอให้มานะครับเนาะ <laughs> จะได้มีแนวทางมาฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันทุกท่านเช่นเคยนะครับครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ